เคนโด เคนโด เก่งจัง เคนโดสวัสดีจะไปไหนเหรอ
จะไปสยามครับ
เคนโดสวัสดีเคนโด เคนโด
ขอบใจมากนะกำลังหิวพอดีเลย
ฉันชอบเคนโดฉันก็ชอบเคนโดเธอกล้าบอกเขาหรือเปล่าล่ะ
ชอบเคนโดเหรอ นี่เลย ใหม่เคนโด ข้าวอบกรอบผสมสาหร่าย กรอบอร่อย กิ๊กกับสาหร่ายสไตล์ญี่ปุ่น มีทั้งรสซอสโชยุและรสเทริยากิ เอ้า ชมกันต่อเลยครับ
เคนโด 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 เคนโดระวังเคนโด
เธอสองคนช่างดีเหลือเกิน แล้วผมจะเลือกใครดี
เฮ้ย